ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรวีรชัยพนารม และกัลยาณมิตรกันนิกาพนารม เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กะโรมาเซ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจของเราหยุดนิ่งเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างแต่ติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนกระทั่งดวงบุญขยาย พร้อมนึกตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ง
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี
ทีขายุโกภวสัพ
พิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายุวัฏโก ธนวัฏโก
สิริวั
ฏโกยสวัฏโกภลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพ
พทา
ทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัทวา
เนกา อันต
ตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลา
ภังโส ทิ
ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวั
สตวัส
สาจะอายุจะชีวสิทธิ
ภวันตุเต
เตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว
ตา
สัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโส
นะสัทธา
ทีภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
ภ
ภวตุสัพพมังค
วตุสัพ พมังค ลัง
ลังรักขันตุสัพ
รักขันตุสัพพเทว
วตา
ตาสัพพธัมมา
สั พพธัมมานุภาเว
นุภาเว นะสัทธาโส
นะสัทธาโส
ทีภวันตุเต
ตุเต
ภวตุสัพพมังค
ภวตุสัพพมังค
ลังรักขันตุสัพพเท
ลังรักขันตุสัพพเท
ว
วตา
ตา
สั
สัพพสังฆานุ
พพสังฆา
ภาเว
ภาเว
นะสัทธาโสท
นะสัทธาโส ทิ
ี ภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศ ทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ ปฏิบัติธรรมขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมาย สมบัติจากพระตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ